สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถเก๋งมาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูนะคะ จะเป็น สอง รุ่น สอง สไตล์ สี่ ประตู แล้วก็ ห้า ประตูค่ะ ดูคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็น suzuki ciaz รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถคันนี้สีเทานะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ซีซี ค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ไฟข้างหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ก็จะมีไฟตัดหมอก ส่วนล้อนะคะ แต่งแม็กให้ใหม่ ยางของเราก็ใหม่สี่เส้นเลยค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ใส่ของได้เยอะมาก เราจะแต่งสเกิร์ตรอบคันให้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะมีระบบ ซี ดี ข้างในกว้างขวางมากค่ะลูกค้าค่ะ เอ บี เอส แล้วก็ Airbag คู่นะคะ ไมล์ของเราวิ่งได้แค่ สองหมื่น กว่ากิโลนะคะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะจะเป็น ดี วี ดี เชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เล็กกระทัดรัดขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ suzuki ciaz คันนี้นะคะ ลูกค้าหน้าร้านเราขาย สามแสนสามหมื่น ค่ะแต่ลูกค้าดูเราในคลิปนี้เนาะเราลดทันทีให้ลูกค้า สามหมื่น บาทเลยค่ะ ผ่อนงวดที่ ห้าพัน กว่านะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนคันนี้จะเป็น suzuki swift หนึ่งจุดสอง จี แอล Plus ค่ะลูกค้ารถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคา ห้าแสน หน้าร้านนะคะ ลูกค้าลดทันที ห้าหมื่น บาทค่ะ เราจะแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะ ลูกค้าทางร้านเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้า ถึงจะเป็นรถตัวเล็กที่เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะ ลูกค้าค่ะ ข้างในของเรานะคะ ลูกค้าใหม่มากค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้ ส่วนพวงมาลัยเป็น multifunction พวงมาลัยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สตาร์ทก็จะเป็นแบบสตาร์ทมือ ลูกค้าสามารถสตาร์ทมือได้เลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าค่ะ ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่น กว่ากิโลค่ะ เหมือนรถไม่ได้ใช้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสน บาทเนาะ ส่วนลูกค้าที่ดูคลิปเราวันนี้ เราลดทันทีให้ลูกค้าไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ เริ่มต้นส่งงวดที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ได้ใช้คนค้ำค่ะ ด้านขวามือนกจะเป็นรถ suzuki ciaz ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เริ่มต้นผ่อนงวดที่ ห้าพัน บาทค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น suzuki swift ค่ะลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มต้นผ่อนงวดที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ ออก สอง คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ยากเลยค่ะ ขอแค่ลูกค้า มีแค่บัตรประชาชนมา หนึ่งใบ สอง คันนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยาก มีบริการส่งให้ลูกค้าฟรีถึงบ้านไปเลยค่ะ ฟรีประกันภัย ฟรีค่าโอนพรบ แล้วก็ทางร้านเรายังรับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มเลยค่ะ ลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่นกนะคะ ลูกค้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง แปด แปด หก หก สอง ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ